วัตถุมงคลนะครับ ที่จะนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ เป็นรูปเหมือนหล่อลอยองค์นะครับ รุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมปรับแสงแป๊บนึงนะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ หล่อลอยองค์นะครับ รุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อเอียดนะครับ วัดไผ่ล้อมอยุธยานะครับ สร้างเมื่อปี 2539 นะครับ ในปลุกเสกเสา 5 นะครับ ปี 2539 สร้างทั้งหมดจำนวน 5,000 องค์นะครับ สร้างทั้งหมดจำนวน 5,000 องค์นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ รูปหล่อนะครับ รุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเอียดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ สร้างทั้งหมด 5,000 องค์นะครับ ถ้าเนื้อเงินจะสร้างทั้งหมด 300 นะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้จะมีเนื้อเงินด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ถ้าเนื้อเงินก็สร้าง 300 องค์นะครับ อันนี้เนื้อทองผสมนะครับ สร้าง 5,000 องค์นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวดูก่อนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยซูมทีหลังนะครับ อันนี้ก็เลี่ยมมานานแล้วนะครับ พลาสติกมันก็เริ่มลานเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นพระที่เป็นชุดแบบชุดแรกๆที่เช่ามาจากวัดนะครับ ที่ผมเช่ามานะครับ จากวัดบ้าง จากตามแผงพระบ้างนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้วัตถุมงคลหลวงพ่อเอียดนะครับ แล้วก็พระเกจิอยุธยาหลายๆรูปนะครับ ตามตลาดพระนะครับ ใหญ่ๆก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ น้อยนะครับ ก็หายกันไปเยอะนะครับ แบบไม่ค่อยจะเจอเงี้ยครับ โดยเฉพาะรุ่นเก่าๆปีลึกๆเงี้ยครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ จะเขียนว่าตรงฐานจะเขียนว่าหลวงพ่อเอียดนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นรูปหล่อองค์เล็กๆนะครับ ก็ถือว่าน่าใช้ ด้านหลังนะครับ จะเขียนว่าวัดไผ่ล้อมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านใต้จะมองไม่เห็นนะครับ ด้านใต้นี่มันเลี่ยมไว้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูด้านหน้านะครับ นี่นะครับ นี่เราก็ซูมให้เห็นพอคร่าวๆนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ นี่นะครับ ก็ออกนะครับ คล้ายๆทองเหลืองนะครับ เหลืองๆอมน้ำตาลเข้มๆอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ ก็แกะพิมพ์ได้เหมือนหลวงพ่ออยู่นะครับ มองดีๆก็คล้ายๆหลวงพ่ออยู่นะครับ หลวงพ่อเอียดนะครับ รูปหล่อนะครับ รูปเหมือนหล่อลอยองค์เงี้ยไม่ค่อยทำนะครับทำน้อยนะครับที่วัดนะครับ ถ้าที่เห็นก็มีรุ่นนี้แหละครับ แล้วก็มีรุ่นที่อำเภอบางบานสร้างนะครับเขาเรียกว่ารุ่น เป็นรุ่นไตรภาคีครับ รูปหล่อไตรภาคีนะครับ อันนั้นจะเป็น มีรูปหล่อหลวงพ่อเอียด รูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ อีกองค์นึงน่าจะเป็นหลวงพ่อเมียนนะผมไม่แน่ใจ เขาเรียกว่ารูปหล่อไตรภาคีเป็นรุ่นอำเภอสร้างนะครับ แต่อันนี้จะเป็นรุ่นที่วัดสร้างนะครับ เป็นรูปหล่อ นะครับ รุ่นแรกของหลวงพ่อเอียดนะครับ วัดสร้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูผิวนะครับ นี่นะครับ ผิวจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ก็ดูคร่าวๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ด้านล่าง เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนมาให้ดูอีกที นี่นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้านะครับ ก็พยายามจะให้ชัดที่สุดเท่าที่จะชัดได้นะครับ ถ้าเบลอบ้างก็ขออภัยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะนูนๆออกมาก็จะเห็นพอออกมานอก กรอบก็จะเห็นชัดกว่าหน่อยนึง นี่นะครับ ลักษณะของผิวจะเป็นอย่างนี้นะครับ องค์เล็กๆครับ ราคาตอนนี้ก็ ไม่ได้แพงไม่ได้ราคายังเช่าได้อยู่นะครับ แต่ก็ถามว่าหายากไหมก็ถือว่าไม่ค่อยเจอแล้วครับ เจอน้อยนะครับ ไม่ค่อยเจอบ่อยๆนะครับ พระเก่าๆหลวงพ่อเอียดก็ ค่อยๆจะ หายไปจากท้องตลาดนะครับ อาจจะไปอยู่ใน มือนะครับ นักสะสมนะครับ แล้วก็ ช่วงที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ก็มีชาวต่างชาติมาเช่านะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ พวกสิงคโปร์เนี่ยครับ สิงคโปร์มาเล นะครับ มาเช่าที่วัดนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช่าวัตถุมงคล เช่าแหวน เช่ากำไลนะครับ แล้วก็เช่าเหรียญนะครับ ก็นี่ก็ให้ดูนะครับ เนื้อของ รูปหล่อนะครับ รุ่นแรกหลวงพ่อเอียดนะครับ วัดไผ่ล้อม สร้างเมื่อปี 2539 นะครับ เนื้อทองผสมอันนี้นะครับนี่เนื้อทองผสมสร้างทั้งหมด 5,000 องค์นะครับ นี่นะครับ ดูชัดๆอีกที ก็เดี๋ยวจะลากันด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆที่ถูกใจนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องฮัทอยุธยานะครับ แล้วก็ฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ